มาที่พักจุดพักใช่ป่ะป๊า
เฮ้ย เอาน้ำอะไร
ป๊าสั่งอะไรอ่ะ
แฟนต้า กายน้ำอะไร
มีเอาโค้กโค้กอ้วน
นี่คือมื้อเที่ยงของเราครับวันนี้เราจะเดินทางไป ที่ไหนนะ
ๆพอร์ตสตีเฟน
พอร์ตสตีเฟนครับ แวะเติมพลัง
ได้เบอร์เกอร์กี่อันป๊า
6 อันครับ
42 ดอล15 เซนต์เบอร์เกอร์2อันน้ำ4ชิป4
ใช้แอปลด5 ดอล
สแกนเลยค่ะ Use restaurant code อ๋อได้แล้วนั่นไง ถูกแล้วถ้างั้นอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ add
โอเค37 ดอล
complete
จ่ายบาท
โอเค number อะไรคะ
185ครับแล้วเดี๋ยวเรามารอ
นี่ก็ไปรอ
ครับเสร็จแล้วครับ lunch เราก็จะไปกันต่อเดินทางกันต่อครับผม
Hello.
สวัสดีครับ หลังจาก2 ชั่วโมงครึ่งครับเราก็มาถึงที่แรก Finger Bay ครับดูเลยครับสวยมาก
Finger Beach
Finger Beach ใช่ Finger Beach
ก็ยาก <laughs> เดี๋ยวค่อยแวะมาถ่ายรูปอีกรอบ
ทรายขาวมากครับ เจอตัวอะไรด้วยตัว นี่แดดดี เราโชคดีมากวันนี้แดดดีเรารีบมาเล่นน้ำซะก่อนเพราะพรุ่งนี้ไม่รู้ว่า ฝนจะตกหรือเปล่าครับ มองไปทางนู้นเลย เห็นไหมขาวหาดขาวยาวมาเลยครับ สวยมาก เราเคยมาที่นี่แล้ว3 ครั้งแล้วครับ มาเล่นแล้วก็มันไม่น้ำมันไม่เย็นมาก ปกติน้ำในออสเตรเลียเนี่ยมันจะ
ไปฝั่งนู้น
ใช่น้ำทะเลออสเตรเลียมันจะเย็นมาก เราต้องใส่bodysuit ไม่งั้นมันจะ หนาวแล้วทำให้เราเล่นได้นะไม่นาน แต่ว่าแถว Nelson Bay ก็คือใน area เนี่ยครับ ทะเล จะไม่เย็นมาก แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนก็คือไม่ถึงกับอุ่น ก็คือเราทำให้เราเล่นได้นานขึ้น นิ้วเราจะไม่แบบ ไม่ชาเร็วอะครับ
We got sunscreen
ครับ ก่อนลงเล่นน้ำทะเลก็ต้องทา sunscreen หนักๆเลยเพราะแดดออสเตรเลียแรงครับ Come, let's have a race. Ready? We'll race, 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 come.
I want to be fast. So heavy. Oh, it's the meat. Cover it up. No, please stop moving your feet.
How you feeling? Feeling nice?
Amazing.
เนี่ย
Stop, stop,
ระวังเข้าปาก
Hey, your foot. Where?
เราเสร็จจากที่ Fingal Beach แล้วตอนนี้เรากำลัง pack up จะไปกันต่อที่ Oak Pacific ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารีสอร์ทที่เราไปเช็คอินที่เราจะพัก2 คืน เป็นยังไง ไปกันค่ะ